โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวผลปีศาจ ด้ายของโดฟลามิงโก้กันนะครับผม เดี๋ยวขอตีตัวนี้ก่อน คือ <laughs> ทุกคนคงมีปัญหาเหมือนผมใช่ปะคือแบบไอ้การที่เราจะแบบต้องมานั่งตีอย่างเงี้ย ผมตีอะ60-70ตัวมันแล้วมันไม่ออกเว้ย ดวงผมมันบัดซบเว้ยขนาดไอ้เมื่อก่อนอะเขาแบบว่ากว่าที่แบบว่ามอนอะบอสอะมันจะเกิดอะโคตรนานเลยนะ นานมากนะกว่าจะเกิดแต่ตอนนี้เขาปรับให้เร็วขึ้นแล้วนะครับ มาเราจะมารีวิวผลด้ายกันนะครับ ผมขอเรียกว่าผลด้ายแล้วกัน อันนี้มันเรียกว่า string ใช่ไหม string ผมขอเรียกว่าผลด้ายแล้วกันนะครับ มาบุ้ม ผลด้ายนะครับ ผลด้ายอย่างแรกเลยอะหลังจากที่ผมได้มานะผมฟาร์มสนุกมากผมฟาร์มสนุกมากจริงๆนะครับ มากกว่าไอ้หมัดลูฟี่คลิปที่แล้ว <laughs> คลิปที่แล้วหมัดลูฟี่กว่าจะได้ stack เนี่ยค่าชำนาญอ่ะ300อ่ะทรมานสุดๆผมจะหลับหลายรอบจัดอะ โอเคนะเรารีวิวกันเดี๋ยวจะช้าเกินไปอย่างแรกเลยคือคลิกซ้ายนะครับคลิกซ้ายก็จะเป็นการ เป็นการด้ายข่วนเห็นไหมมันก็จะเป็นข่วนออกมา ด้ายข่วน มันก็เป็นกรงเล็บอ่ะมันคล้ายๆเหมือนกรงเล็บนั่นแหละแต่ว่าเราจะเป็นด้ายไงแรงนะเนี่ย3 ทีแตกอ่ะ ไม่เหมือนไอ้ลูฟี่นะ skill แบบเต็มที่3 4 5 3 4 5 ทีอ่ะ4 ทีอ่ะกว่าจะตายอ่ะ แรงนะครับอันนี้ แต่ว่าถ้าตีธรรมดาถ้าเอาแรงจริงๆอ่ะโยรุแรงสุดละนี่ โยรุตีธรรมดาแรงสุดแล้วครับ สำหรับผมนะผมว่านะ เพราะว่าผมก็เล่นมาแล้วนะครับอันนี้เป็น skill คลิกซ้ายนะครับต่อไปเป็น skill Z นะครับเป็นการพุ่งไปแล้วก็ใช้ข่วนอย่างนี้เลยแหละนะพุ่งไปตุ้มข่วนปุ้งเห็นปะแต่เอฟเฟกต์มันจะอลังการกว่ามันจะเป็นแบบเหมือนแบบ หลายสีอะหลายรุ้งอะสวยอะเอาง่ายคือสวยอะเดี๋ยวแบบตุ้มเห็นปะ ถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์มันอยู่นานกว่านี้ไม่เร็วแบบเนี้ยผมว่ามันจะเฟี้ยวมากนะเพราะผมชอบมากเอฟเฟกต์ตุ้มเห็นปะ สวยนะเอฟเฟกต์อะ สามารถแบบ ติดแบบใช้แล้วติดแบบคู่ต่อสู้ตามไปด้วยอย่างเงี้ยทำเป็น combo ได้เลยนะครับต่อไปเป็น skill X นะครับ skill X ก็จะแบบนี้ เป็นด้ายฟาดนะด้ายฟาดแล้วก็เป็นไฟระเบิดด้วยตรงเห็นปะพอระเบิดแล้วจะติดเผาไหม้ด้วยนะครับเห็นปะ ติดเผาไหม้สี่ทีนะ มันก็ไม่เคยแรงแหละแต่ว่ามันสามารถใช้บนอากาศได้ด้วยไงเห็นไหม พอเราพุ่งไปอ่ะ เอ้ยอ้าวไม่ตายแล้ว พอเราพุ่งไปอ่ะ พุ่งไปแล้วก็แบบไปตีบนอากาศได้เลยนะครับแบบพุ่งแบบปุ๊บปุ้มปุ๊บ ตีได้ต่อเงี้ยมันก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น skill C skill C ผมก็ชอบนะมันสามารถแบบว่า ดึงดูดแบบ เนี่ยไอ้พวกนี้ได้เป็นอย่างนี้นะครับ skill C ตุ๊ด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 เห็นปะ ดอกละ200กว่านะครับ skill C แต่ว่ามันตีบนฟ้าไม่ได้นี่สินะข้อเสียของ skill C คือมันโกเอ้ยข้อเสียข้อดีของ skill C คือมันโกงนะครับ มันสามารถ skill ตามเราไปแบบได้แบบทั่วมุมเลยบนพื้นนะบนพื้นนะ แต่ว่าบนฟ้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอะไรผมจะใช้อีกทีนะ เนี่ยบนฟ้าตุ๊บตุ๊บตุ๊บบนพื้นแล้วไปบนฟ้าเห็นปะ บนฟ้ามันไม่ได้นะครับ จริงๆมันได้แหละ หรือว่าวะ เฮ้ยผมว่ามันน่าจะได้นะ ถ้าเกิดเขาลอยอยู่แล้วเราแบบเมาส์เราไปโดนเงี้ยผมว่าน่าจะโดนอยู่นะน่าจะได้ น่าจะได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองใช้ skill C อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ตามเราก็ตามเมาส์มาเลยนะครับ ดอกปุ่มตรง300มั่งติดคีก็300นะครับ ต่อไปเป็น skill V นะครับ เป็นโกงได้นะ นี่ปุ๊บ ส่วนใหญ่ skill มันจะประมาณนี้ วงอ่ะ มันจะอยู่แค่ตรงกลางนะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้คนที่นั่นอ่ะ ไอ้คนนั่นมันไม่อยู่ตรงกลางมันก็ไม่โดนนะเข้าใจปะ เพราะนั้นน่าต้องทำ combo ดีๆนะครับ เวลาใช้อะแต่ว่าผมว่า PVP ก็สู้ได้หมดนะ สู้ได้หมดจริงๆปุ๊บปุ๊บต่อไปแล้วก็ได้มาปุ่มฟาดไป แล้วก็เราก็ลอยอยู่บนพื้น เราก็ลอยอยู่แล้วก็กดใช้ skill C ตามแบบตามติดเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ ต่อไปเป็น skill F นะครับ เป็นสไปเดอร์แมนพ่นใย <laughs> อ่ะโอเคดูนะครับ skill F นี่ปุ๊บ ถ้ามันต่อไปได้เรื่อยๆฟุบฟุบเฟี้ยวเลยนะ ผมว่าบนเฟี้ยวมากนะ เนี่ยมันต้องรอ cooldown เสร็จก่อนแล้วก็ไปต่อวะ มันก็ใช้หนีได้นะทุกคน มันโกงนะเว้ย หนีบนฟ้า ถ้าเราอยู่บนฟ้า skill อื่นๆ มันไม่ค่อยโดนนะ คือเกมเนี่ย เวลาเราเนี่ย เดินชมจันทร์อ่ะ มันได้แค่10ทีถูกไหมเนี่ย มันได้แค่10ทีนะเว้ย เพราะงั้นอ่ะ เรากด F ไปปุ๊บ แล้วก็ Q ไปเรื่อยๆ แล้วก็โดดโดดโดดมั่ง แล้ว Q อย่างเงี้ย เราสามารถทำ combo แบบอยู่บนฟ้าได้ยาวๆเลยนะ เราสามารถสู้บนฟ้าได้ยาวๆเลยนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ก็ ลิงก์กลุ่มอยู่ด้านล่างก็จะมีเซิร์ฟวีแจกนะครับ แล้วก็จะมี Discord ให้เข้ามานั่งเล่นด้วยกันนะครับ ก็ไม่ขออะไรมากขอแค่อย่า toxic นะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าพูดมึงกู ทำแบบมึงกูอะไรอย่างเงี้ย แบบพูดนายเธอแบบน่ารักน่ารักหน่อยก็ดีนะครับ แต่ถ้าแบบ เจอเพื่อนกินเกรียนเหมือนกันก็พูดไปเถอะครับ มันก็ สนุกสนุกสีสันเนาะอย่าซีเรียสนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ บาย